ครับ คำถามสุดท้ายที่ถามอาจารย์ก็คือวิกฤตโควิด เนี่ยนะฮะคิดว่าอาจารย์คิดว่ามันเป็นโอกาสยังไงสำหรับไทยส่วนใหญ่เขาพูดกันเรื่อง ในมุมลบกันเยอะแล้วเราอยากรู้แล้วถ้ามุมบวกเนี่ยจะมีอะไรที่เป็นโอกาสได้บ้างครับอาจารย์
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าหลายอย่างนะคะ วัน ที่สำคัญเลยมันคงต้องทำให้ประเทศเรากลับมาคิด ในการพึ่งพาตัวเองมากขึ้นในหลายๆด้านนะคะจากที่สถานการณ์ปกติอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม
ขายการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่าเอาถ้ามองในแง่ของยาหรือวัคซีนเองอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยก็ไม่เคยมีใครพูดถึงนะคะไม่เคยมีใครคิดว่าเราต้องผลิตให้ได้เองเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็นำเข้าวัคซีนกันมาตลอดนะคะ
อืม ครับ
ก็ไม่ได้มีใครมีปัญหาอะไรเวลาที่มีนักวิจัยอยากจะขอทุน100
อืม
ล้านบาทนะคะมาพัฒนาวัคซีนอย่างเงี้ย ก็ยากมากนะคะเพราะว่ามันก็จะเกิดคำถามว่าแบบทำไมเราต้องเอาเงินตั้งเยอะขนาดนั้นมาพัฒนานึกออกปะ
อืม
คือทั้งที่หลายคนเราก็อาจจะพยายามบอกว่าเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันเกิดโรคระบาดล่ะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนมันจินตนาการไม่ออกอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเงินไปพัฒนาอะไรที่ค่อนข้างที่จะได้แน่นอนอะไรเงี้ยเพราะเขาก็จะรู้สึกว่าการเพราะส่วนใหญ่คนจะรู้สึกว่าการพัฒนายาแล้วก็วัคซีนเนี่ยมันเสี่ยงมากใช่ไหมคะมันเป็นการลงทุนที่สูงนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทุกวันนี้เราก็นำเข้าวัคซีนได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรทำไมเราต้องเงินก้อนใหญ่ๆมา
อืม
invest อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าของหลายๆอย่างที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องพึ่งพาตัวเองนะคะอย่างลองนึกถึงหน้ากากอะค่ะแมสที่แบบ เอาจริงๆถ้าถามตัวเองประเทศไทยก็คงผลิตได้ค่ะแต่ก่อนหน้านี้เวลาที่มันมีของที่ถูกกว่าจากจีนมาอย่างเงี้ยค่ะ คงซื้อของจีนใช่ไหมคะใครจะยอมจ่ายเงินซื้อของแพงกว่าของบริษัทในประเทศไทยแต่ก็ให้เห็นเลยว่าพอวันที่มันมีโควิดอะค่ะประเด็นคือแบบก็ก่อนหน้านี้บริษัทไทยก็เจ๊งไปหมดแล้วถูกไหมคะเราก็นำเข้าจากจีนอย่างเดียวแต่วันที่เราต้องการจริงๆอะค่ะมันกลายแบบเขาก็ต้องให้คนของเขาก่อนถูกไหมคะ
ครับ อืม ฮะ อืมใช่
เราก็จะขาดแคลนหรือแม้กระทั่งวัคซีนเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราเห็นเลยว่า วันที่พอมันเกิดโควิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะคือใช่เราสั่งซื้อได้แต่ประเด็นก็คือประเทศทุกประเทศที่ผลิตวัคซีนเองอะ ทุกประเทศก็จะให้คนของประเทศเขาเองก่อนซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้คงต้องมาตั้งคำถามว่าแบบ
ฮะ
เราถึงเวลาหรือยังที่เราควรจะต้องสร้างความพร้อมในแง่ของ อุตสาหกรรมอื่นๆนะคะคือไม่ได้พูดถึงแค่ยาหรือวัคซีนนะคะมันค
อืม ครับ
งเป็นหลายอย่างนะคะแต่ว่าอย่างเนื่องจากตัวเองเนี่ยอยู่ใน business นี้เนี่ยก็จะเห็นว่า คือวันนี้มันเห็นแล้วว่าถ้าวันที่มันคือเอาจริงๆอย่างโควิดอ่ะก็ต้องบอกว่าถือว่าโชคดีนะคะมันเป็นโรคที่มันเกิดทั่วโลก ถูกไหมคะวันนี้ลองคิดดูว่ามันมีโรคอะไรต่างๆมากมายเลยอะค่ะที่เราก็ยังไม่มีวัคซีนเลยนะคะ โรคในแอฟริกาเยอะมากเลยอ่ะก็ไม่มีวัคซีนถามว่าทำไมอ่ะ ถูกไหมคะทำไมโควิดเอ้ยมีเร็วมากใน1ปีอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าในประเทศที่เขาแบบมีเทคโนโลยีการพัฒนาวัคซีนเองอะค่ะบริษัทยายักษ์ใหญ่ก็จะแบบก็ต้องเลือกในการพัฒนายาวัคซีนเหล่านี้แล้วเขาก็ต้องคิดว่ามันจะขายแล้วมันจะคุ้มทุนไหมถูกไหมคะถ้าเกิดโรคระบาดที่มันเกิดในแบบแอฟริกาอย่างเงี้ยมันก็เขาก็จะไม่มา
อืม
invest ในการทำนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมโควิดมันถึงได้วัคซีนเร็วมากนะคะวันนี้ภายในปีเดียวเรามีวัคซีนใช้กันแล้วเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
อเมริกาเยอรมันจีนทุกคนลงมาแบบกระโดดตุ้มลงมา วันนี้แต่ประเด็นก็คือพอกลับไปมองอะค่ะอย่างบริษัทต่างๆที่เขาพัฒนาวัคซีนเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งเริ่มพัฒนานะคะอย่างจีนอย่างเงี้ยเขาก็พัฒนาเทคโนโลยีการทำให้ไวรัสมันตายแล้วก็ทำเป็นวัคซีนมานานมากแล้วนะคะจนเขาเชี่ยวชาญอย่างอเมริกาค่ะอย่างโมเดอร์นาเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพที่แบบทำมาเป็น10ปีแล้วนะคะ mRNA เนี่ยเขาไม่เคยเอา
อืม
mRNA ตัวไหนลงทดสอบในมนุษย์เลยนะคะ แต่เขาเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ได้ทุนสนับสนุนจากรัฐบาลนะคะคือเหมือนกับเขาได้ฝึกซ้อมอะค่ะมา10ปี
ครับ
นะคะหรืออย่าง BioNTech ที่เยอรมันอย่างเงี้ยก็เป็นบริษัทที่แบบพัฒนา mRNA มา10ปีคือต่อให้เขาไม่มี Product อะแต่เขาก็ยังพัฒนาอยู่ แล้วพอวันที่โควิดมันเข้ามาค่ะทุกคนใช้ความเชี่ยวชาญที่สั่งสมของตัวเองต้องบอกเงี้ย
อืม
เอามาใช้เลยมันก็เลยทำให้เราแบบมีวัคซีนที่มันเร็วมากนะคะวันนี้เหมือนกับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือมันต้อง ทำมันต้อง practice ตลอดอะค่ะมันคงไม่มีใครที่แบบไม่เคยทำเลยแล้วอยู่ๆก็กระโดดเข้ามาตุ้มผลิตวัคซีนเลยเงี้ยมันคงไม่ได้อันนี้นะคะเป็นอันหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราย้อนกลับมาว่าอ้าวแล้วหลังจากนี้ประเทศไทยเราจะเดินหน้าไปทางไหนนะคะเราควรจะสนับสนุน
อืม
ecosystem ของการพัฒนาอะไรบ้างนะคะยาหรือวัคซีนอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเราต้องถามตัวเองว่าเราอยากจะทำให้ได้เองไหมเอาอย่างเงี้ยนะคะคือสำหรับโควิดอ่ะเราก็ตัวเองก็ยอมรับว่ามันจำเป็นในการนำเข้าวัคซีนเพราะว่า
อืม
เราผลิตไม่ทันแน่ๆนะคะเราต้องใช้ก่อนแต่มันไม่ได้จบแค่ปีนี้ค่ะถูกไหมคะคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วไม่รู้ไวรัสจะเปลี่ยนแปลงไปไหมด้วยนะคะ
ครับ อืม
ฉีดวัคซีนกันทุกปีไหมนะคะหรือมันจะเกิดไวรัสอื่นๆตัวอื่นมาอีกไหมและคำถามที่เราคงจะต้องมาถามตัวเองก็คือว่า แล้วเรา จะอยู่แบบไหนเราจะ positioning ตัวเองยังไงนะคะเราอยากเป็นคนที่ รอรับนะคะแล้วเราก็ต่อรองกับบริษัทไปหรือเราจะเป็นคนเลือกว่าเราอยากจะผลิต วัคซีนแบบไหนค่ะวันนี้สำหรับตัวเองก็ยังเชื่อว่าอย่างตัวเองทำในแง่ของโปรตีนวัคซีนน่ะแต่จริงๆก็มี
อืม
ทีมวิจัยหลายๆทีมนะคะทีมอื่นๆพัฒนาแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ
adenoviral vector นะคะ
อืมอืม
เป็น mRNA ก็มีคนทำในประเทศไทยนะคะคือวันนี้เราจะสร้างมาตรงนี้ไหมเพื่อที่ว่าถ้าเราสามารถทำได้เองอะค่ะ ถ้ามันเกิดอะไรเปลี่ยนใหม่คราวหน้าเราก็จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ผลิต ได้เองประเทศเราก็ไม่ต้องมานั่งรอคนอื่นส่งมาให้
อืม ครับ
อันนี้มันน่าจะเป็นความสำคัญนะคะแล้วก็สำหรับอย่างสำหรับทีมใบยาเองอะค่ะมันโควิดคราวนี้มันก็เป็นโอกาสในการทำให้เราเห็นว่าเราพิสูจให้เห็นว่าที่เราเคยพูดว่าระบบการผลิตโปรตีนที่ทำให้ผลิตได้เยอะๆในปริมาณมากเนี่ยเราสามารถทำได้จริงๆนะคะแต่ว่าวันนี้ในวันที่แบบเราไม่เคยพัฒนาวัคซีนเลยอะค่ะสำหรับ
อืม ครับ
ตัวแรกอะสำหรับเราเองอะค่ะเราก็รู้สึกว่าถ้าเราสามารถทดสอบในมนุษย์ได้เนี่ยนะคะภายในปีครึ่ง2ปีเนี่ยในขณะที่คนอื่นอเมริกาจีนเขาทำกันได้ในปีเดียวนะคะเราก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นความสำเร็จก้าวใหญ่ของเรานะคะอย่างน้อยมันทำให้เราเรียนรู้ในการเดินว่าจากเริ่มต้นในการคิดค้นวัคซีนใหม่เลยในแลบอะค่ะ
ฮะ อืม
จะต้องเดินไปยังไงให้ถึงการทดสอบในมนุษย์ ให้สำเร็จให้ได้แล้วก็ คือที่สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงก็คือว่าคิดว่าเราก็จะต้องไม่หยุดนะคะคือเราก็เห็นตัวอย่างอย่างโมเดอร์นาหรือไบโอเทคอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำมาเป็น10ปี <laughs> ยังไม่มี product อะไรแต่เขาก็ต้องทำเพื่อสร้างความเชี่ยวชาญนะคะวันนี้เราก็รู้สึกถ้าตัวแรกของเราที่เราทำให้มันเอาไปใช้ได้อะค่ะ
อืม ครับ
หลังจากนี้เราก็ต้องเอาแพลตฟอร์มนี้พัฒนายาหรือวัคซีนตัวอื่นๆที่มันเป็นปัญหาของประเทศเราอะนะคะเราก็ต้อง ใช้มันอยู่เรื่อยๆแล้วเราก็มั่นใจว่าถ้าในอนาคตต่อไปอะค่ะถ้ามันเกิดโรคอุบัติใหม่โรค อื่นๆนะคะหรือว่าเกิดการกลายพันธุ์ที่เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวัคซีนนะคะเราก็จะสามารถทำได้เร็วขึ้นมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยกับคนไทยนะคะทำให้อย่างน้อยต่อให้เราสามารถนำเข้าได้ด้วยอะค่ะเราก็เพิ่มจำนวนการผลิตเองได้ในประเทศด้วยมันก็ทำให้คนไทยจำนวนมากขึ้น
อืม
สามารถเข้าถึงวัคซีนที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะอันนี้ก็ เป็นโอกาสหนึ่งที่ ถ้าจะพูดถึงโอกาสก็เป็นในแง่ของการ พิสูจน์ให้เห็นว่าอันเนี้ยมันทำได้นะคะจากที่ต้องบอกว่าก่อนโควิดก็จะมีแต่คนแบบ บอกเราตลอดแบบโอ๊ยมันไม่ได้อาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีหลายคอมเมนต์แบบนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้พิสูจน์เทคโนโลยีค่ะ
ครับ อืม ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทางทีมอาจารย์นะครับพัฒนาแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ให้กับประเทศไทยได้เร็วๆนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ